ในการสร้างความดังข้อที่3ก็คือว่า เรานะคะ อาจจะทำคลิปให้คนน่ะ ช่วยจับผิดหรือว่าทำคลิปให้คนช่วยตอบคำถามค่ะ สวัสดีค่ะ เทคนิคการสร้างความดังข้อที่3นะคะเราอาจจะทำคลิปให้คนน่ะช่วยตอบคำถามหรือทำคลิปให้คนช่วยจับผิด เช่น สมมติเราทำคลิปลดน้ำหนักสอนออกกำลังกายเราทำคลิปสอนออกกำลังกายเราอาจจะตั้งคำถามว่าคุณเคยน้ำหนักมากที่สุดกี่กิโลแล้วมีความเจ็บปวดอะไรบ้างเม้นมานะคะ คือล่อยเขาคอมเมนต์นั่นคือล่อยเขาคอมเมนต์นั่นคุณแม่ล่อยเขาคอมเมนต์นะคะพี่ทิตารีสวัสดีค่ะนะคะแม่สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ทุกคนด้วยนะคะ ล่อยเขาคอมเมนต์นั้น ยิ่งคนคอมเมนต์ TikTok ยิ่งช่วยดันช่องของเราค่ะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะตั้งเป็นคำถาม อาจจะถามโดยการพูดหรือว่าทำหรือว่าถามโดยการทำโพลอ่ะแม่รู้ป่ะคลิปใน TikTok มันทำโพลได้นะ คลิปใน TikTok มันทำโพลแบบว่า ใช่หรือไม่ใช่อย่างเงี้ยได้นะเดี๋ยวน้องค่อยทำคลิปสอน ใช่แบบว่าใครเคยมีความสัมพันธ์แบบเราบ้างแล้วก็เราอาจจะทำโพลแบบเคยกับไม่เคยอะไรเงี้ยให้เขาตอบก็ได้หรือว่าเราอาจจะทำคลิปใครเคยมีความสัมพันธ์แบบเราบ้าง ใครเคยอ้วนเหมือนกับเราบ้างเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ทำคลิปให้คนตอบคำถามค่ะข้อที่3นะคะอย่าเที่ยวคุยคนเดียวนะคะอย่าเที่ยวเล่นคนเดียวคุยคนเดียวนะคะคุณแม่คะถ้าเล่นคนเดียวไปเล่นใน Facebook นะคะแต่ TikTok ต้องการปฏิสัมพันธ์ TikTok ต้องการที่ ทำหน้า เขาเรียกว่าอะไรนะไทม์ไลน์หรือว่าทำหน้า TikTok ของเราอะค่ะให้แบบคนมีส่วนร่วมให้ได้เยอะที่สุด และการมีส่วนร่วมให้ได้เยอะที่สุดก็คือการตั้งคำถามให้เขาตอบ แม่ แม่จ๋า น้องให้เคล็ดลับ ข้อหนึ่งได้ปะ แพงมากน้ำตาจะไหล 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 รักบอกรักดอกจึงบอกนะคะเพราะรักถึงบอก เรื่องนี้ไม่มีใครบอก เพราะครูบางครูไม่รู้โค้ชบางโค้ชไม่รู้แต่เรื่องนี้ครูแจ๋มทำแล้วมีผู้ติดตาม 3,000 ภายใน1ชั่วโมง เอาป่ะแม่ เอาป่ะ ครูแจ๋มทำเรื่องนี้ แล้วมีคนติดตาม 3,000 ภายใน1ชั่วโมง คลิปนี้คลิปเดียวเลยนะ ไม่จำเป็นจะต้องสอนด้วย ไม่จำเป็นจะต้องพูดเก่งด้วยใครพูดไม่เก่งนี่ต้องทำ TikTok เลยนี่เราคนบอกว่าครูขาพี่พูดไม่เก่งพูดไม่เก่งค่ะดีค่ะคุณพี่ขาพูดไม่เก่งยิ่งยินดีต้อนรับเข้าสู่ TikTok เพราะ TikTok มันตัดต่อได้คุณแม่มันกดตัดต่อพูดผิดก็ลบแล้วก็อัดใหม่นี่มันไม่เหมือนการไลฟ์สดนี่ยิ่งบอกว่าพูดไม่เก่งยิ่งต้องทำ TikTok เคล็ดลับ ในการสร้างผู้ติดตาม 3,000 คนใน1ชั่วโมง <laughs> ทำไมครูจะต้องลีลาเยอะนี่ ครูแจ๋ม ทำคลิป เกมทายใจค่ะ โอ้โหพี่ปรางมาได้จังหวะพอดีเลยนี่ ครูแจ๋มทำคลิปเกมทายใจ ใครเคยเห็นเกมทายใจของครูแจ๋มบ้างไม่ได้ทำในอันนี้นะทำอีกอันหนึ่งอะ เกมทายใจยังไงคะเช่นแบบว่า มีของ3ชิ้นลองเลือกดูนะคะว่าคุณเลือกชิ้นไหนแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปครูจะมาเฉลยว่าเลือกแบบไหนมีนิสัยยังไง